สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ โอ้โห เครื่องตัดหญ้าสูบน้ำนะฮะ Honda GX 50นะฮะ โอ้โห เครื่องตัดหญ้าสูบน้ำได้นะฮะ 10,000 บาทใครๆเขาก็ซื้อนะฮะ ทั้งตัดหญ้าได้ทั้งสูบน้ำได้ โอ้โห ซื้อมาทีเดียวคุ้ม เงินแบงค์พัน10ใบอ่ะ ไม่แพงเลย มันทำได้ทุกอย่าง <laughs> เข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะฮะ เชือกนะฮะ ไปมัดที่หูกวินนะฮะ หูกวินบนเฮ้ยไม่ใช่ปืน <laughs> หอยโข่งนะฮะ เตรียมเรียบร้อย เดี๋ยวดูเส้นทางกัน โอ้โห น้ำลึกมากนะฮะ ผมจะตั้งกล้องได้ไหมเนี่ย สงสัยต้องแขวนไว้หรือเปล่า แหมเพื่อท่านผู้ชม เดี๋ยวลองตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องได้ไหมเนี่ย โอ้โห ลึกครับ ลึกมาก โอ้โห <laughs> ที่บ้านปลูกไอ้นี่นะ ปลูกหวาย ไม่ใช่หวายร้องเพลงนะ <laughs> ไม่ได้เปิดซิงเกิล เป็นต้นหวายนะฮะ หวายขม มันเกี่ยวนะ เครือหวายตัวเนี้ยเกี่ยว โอ้ยเจ็บเชียวละ เดี๋ยว เพื่อท่านผู้ชมเราต้องสนอง <laughs> ไม่รู้กล้องจะร่วงลงน้ำหรือเปล่า ไม่เป็นไร เพื่อท่านผู้ชมเราต้องสนอง เราชอบอยู่แล้ว เรื่องเสี่ยงเสี่ยง ยิ่งเสี่ยงยิ่งมัน นะเรียบร้อย เอาเครื่องลงมา ลุย ก็ใส่หอยโข่งกับสายยางนะฮะบนบกก่อน ตรงนี้ก็ใช้น้ำบ่อน้อยนะฮะ ที่เราเรียนมานั่นแหละ <laughs> ใช้น้ำบ่อน้อยช่วยนะฮะ อันนี้ไม่ได้สูบมาประมาณ ทำความสะอาดรูเขานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมันจะลำบาก ตอนยัดเข้านะฮะ น้ำบ่อน้อยนะฮะ น้ำบ่อน้อยจะมีสารหล่อลื่น ช่วยเหลือเราได้ ในการที่จะยัดสายยางนะฮะ คือทำไมไม่ทำสายยางเป็นเข็มขัด เพราะว่า อย่างแรกคือ ถ้าใส่สายยางเป็นเข็มขัดเนี่ย มันจะ เวลามันหลุดอ่ะ มันหลุดไม่ได้นะฮะเวลาแรงดันเกินหรือว่า สายยางพับอย่างเงี้ย คลัตช์เราจะไหม้ นะฮะเทคนิคตรงนี้ ใช้ความกระชับ โอ้โห ใช้ความกระชับเข้าช่วยนะฮะ เราไม่เน้น การยึดติดนะฮะ เพราะว่ามันแน่นมันจะไม่มีช่วงฟรีนะฮะ เรียบร้อย ประมาณนี้ แล้วก็ลงน้ำเลยนะฮะ เสาเสาก็เตรียมไว้นะฮะ เรียบร้อย เชือกมัดนะฮะ ต้องมีเชือกนะฮะ เล่นอะไรกับน้ำเนี่ยเขาต้องมีเชือก ไม่งั้นเขาจะไม่เรียนวิชา เกี่ยวกับเวกเตอร์นะฮะ เกี่ยวกับเชือก เหมือนใน Pirate of the Caribbean เขาจะต้องโยนเชือก คือของทุกอย่างในทะเลในแม่น้ำเนี่ย ต้องมีเชือกเป็นหลักนะฮะ ถ้าหลุดก็คือหลุดเลย อย่าเล่นกับน้ำนะฮะ ก็จมนะฮะ ให้เขาจม แล้วก็ดึงเชือก อันนี้ผมวอร์มเครื่องมาแล้วนะฮะ วอร์มเครื่องมาประมาณ 3 นาทีนะฮะ ตอนนี้ แล้วเราก็ลุยกันเลย ดึงเชือกสตาร์ทนะฮะ ไป3 ครั้ง 1 2 3โอ้ย เชือกล็อกสายเร่งไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาเชือกล็อกสายเร่งมาก่อน แบบนี้นะฮะ เท่าที่คว้ามาได้ ดูคลิปแล้วนะ อย่าลืมอุปกรณ์ต้องไปให้ครบนะฮะ ไปสูบน้ำ มาดูคลิปอีกทีหนึ่งอ้าว เชือกรัดสายคันเร่งก็ไม่มี ใช้เชือกกล้วย เชือกกล้วยก็ได้อยู่นะ ฟาบเข้าไป แต่ท่านผู้ชมไม่เห็น เราชอบจะจะ นี่ ท่านผู้ชมไม่เห็นจะจะ ก็รัดสองทบนะฮะเขาเรียกเกี้ยว ไม่ใช่เกี้ยวพาราสีนะ1 2 3ลุย วอร์มเครื่องไว้สักประมาณ อึดใจหนึ่งนะฮะ แหมมีเดินหอบด้วยนะ พร้อม ก็ความเร่งก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หัวกะโหลกก็ต้องจมน้ำนะฮะ ความเร่งอยู่ประมาณนี้ อย่าให้สายพับเป็นอันขาดนะฮะ พยายามดู แล้วผมก็โยง PVC ออกมา นี่คุณแม่ก็รถอยู่
ถ้าดีถ้าดี
โอ้แรงดันน้ำใช้ได้ฮะ รถกล้วยหน้าแล้งนะฮะ เมษาสงกรานต์ <laughs> สงกรานต์ยุคโควิดนะฮะ ก็ต้องลุยประมาณนี้นะฮะ โอ้โหน้ำแรงเดี๋ยวคุณแม่ลองปล่อยมือกัน ปล่อยมือก่อน นี่เป็นไงเล่าโหแรงไหมล่ะ แรงปรี๊ด คือถ้ามันเร่งน้อยกว่านี้มันจะหน่วงเครื่องนะฮะ ก็ความเร่งก็อยู่ประมาณนี้วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> อย่างลึก ลึกมากอ่ะ3 เมตรได้ วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนสวัสดีครับพลิกต่อท้ายนะฮะตอนนี้ก็เอาเครื่องขึ้นมาจากน้ำแล้วนะฮะ ถอด สายยางออก เดี๋ยวจะหาว่าไม่ประหยัดน้ำมันนะฮะ น้ำมันเมื่อกี้นี้ใส่เต็มถังนะฮะ เดี๋ยวดูซะก่อนประหยัดน้ำมันขนาดไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหมฮะ น้ำมันเหลือๆ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ น้ำมันเหลือๆ เดี๋ยวดูหน้างาน ดูหน้างานนะฮะ น้ำโอ่งแดงใหญ่นะฮะ เต็ม รดผักนะฮะ ดูหน้างานซะก่อน รดมะเขือ พริก อะไรอะ ผักหวาน ข้าวโพดเหี่ยว เห็นไหมฮะ แล้วก็สต็อกน้ำใส่โอ่งอีก กล้วยหอมทองนะฮะ ไปนู่น เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย ประมาณครึ่งไร่อะ เห็นไหมฮะ เนี่ย คือน้ำมันก็เหลือๆ เพราะว่าทอร์กมันต่อเนื่องอะ แล้วเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ หมุนสองรอบได้งานหนึ่งครั้ง ออโต้ลูปก็ไม่ได้ใช้ สต็อกน้ำไว้ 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 นะฮะ ประหยัดฮะ โอ้โห สุดๆ ไปเลย <laughs>